FM 105 Smile Thailand
รัฐบาลก็ทำหน้าที่อยู่นะครับ พวกเราก็ทำหน้าที่ของเราเช่นเดิมเช่นเดียวกันนะครับ ก่อนหน้านี้มีดราม่าเรื่องดอกเบี้ยธนาคารประเทศไทยกับ นายกเศรษฐา กับคุณเศรษฐพุทธชื่อก็คล้ายกันในชื่อเล่นชื่อจริงนะฮะนอนหนูด้วยกันทั้งคู่ด้วย ตอนนี้เราจะเปิดสายไปที่อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับ และท่านก็พูดถึงเรื่องพลังงาน แล้วก็เกาะติดเรื่องที่ฉนวนกาซาที่ทะเลแดง ซึ่งมันก็เชื่อมโยงกับพลังงานปัจจุบันด้วย เราอยู่ในสายอาจารย์ธีระชัยภูวนาถนรานุบาลอยู่ในสายกับเราแล้วครับ สวัสดีครับอาจารย์ธีระชัยครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ อาจารย์ผมขอถามความเห็นเสริมนิดเดียวครับ ในฐานะที่ อาจารย์เคยผ่านเรื่องราวเหล่านี้มาแล้วคือเรื่องการทำงานประสานกับธนาคารประเทศไทย แล้วก็เรื่องดอกเบี้ย ซึ่งเอาละเห็นจบดราม่านี้ไปแล้วเพราะว่านายกได้คุยกับ ผู้ว่าธปท.แล้ว แต่ว่าอาจารย์มีมุมมองเรื่องดอกเบี้ยยังไงบ้างครับ ก่อนที่เราจะเข้าเรื่องหลักของเราครับอาจารย์ครับ
ผมเอง เรียนว่าทางที่ผ่านมาทางธนาคารแห่งประเทศไทยนั้นเนี่ยให้น้ำหนัก ไปในเรื่องของการระมัดระวังเรื่องเงินเฟ้อเนี่ยซึ่งก็อาจจะถูกต้องในอดีต
ครับ
แต่ว่าผม อยากจะให้ข้อมูลว่า มองไปในอนาคตเนี่ยผมคิดว่ามีความเสี่ยงในเรื่องพลังงานในเรื่องราคาพลังงานเนี่ยเยอะมาก
อืม
ในเรื่องเศรษฐกิจของประเทศตะวันตกเนี่ยชะลอตัวมีความเสี่ยงเยอะมากเลย
ครับ
เพราะฉะนั้นอยากให้ธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยเอาไอ้ความเสี่ยงตรงนี้ เข้ามาถ่วงน้ำหนักเอาเข้ามา
ฮะ
เรียกว่ามาให้น้ำหนักความเสี่ยงเรื่องนี้มากกว่าที่จะไปเน้นในเรื่องของเงินเฟ้อ
อือฮึ
ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยนะฮะก็ผมคิดว่าการปรับนโยบายการเงินมันก็จะไปถูกทางมากขึ้นครับ
ฮะซึ่งอันนี้เนี่ยในการทำงานก็คงต้องเกิดจากการเจรจากันนี่แหละใช่ไหมครับอาจารย์ครับเพราะว่าธปท.ก็มีอิสระกับตัวเองค่อนข้างสูงใช่ไหมครับอาจารย์
มันต้องเกิดจากท่านนายกแสดงฝีมือฮะเพราะว่า
โอ้
การที่จะไป โน้มน้าวเนี่ยนะ มันก็เป็นกลเม็ดเด็ดพราย
อือฮึ
ของรัฐมนตรีคลังแต่ละคนนะเราก็ต้องรอดูว่าท่านนายกท่าน
ครับ
จะมีหมากในการเดินเรื่องนี้ยังไง
อ๋อ เหมือนต้องจูงใจท่านผู้ว่าธปท.ด้วยคือในฐานะที่ท่านเป็นองค์กรอิสระถูกไหมฮะอาจารย์ฮะ หรือเจรจากันหรือ
คือ แบงก์ชาติ
อ่าฮะต้องยังไง
เป็นองค์กรอิสระใช่แล้วก็ขณะเดียวกันนั้นเนี่ยผู้ว่าเนี่ยนะฮะ
ฮะ ฮะ
ผมว่าท่านนายกในฐานะรัฐมนตรีคลังเนี่ยจะคิดปลดนี่ก็เป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ อืมอืม
มันต้องหาวิธีที่มันแยบยล แล้วก็ต้องทำให้เขาเกิดความเชื่อมั่น
อ๋อ
ในประเด็นนี้ผมเองถึงตั้งข้อสังเกตว่า
ครับ
คือถ้ารัฐบาลยังมุ่งมั่นนะฮะในเรื่องของ เงินดิจิตอลแล้วก็ ซึ่งมันจะไปเพิ่มกำลังซื้อแล้วมันก็จะทำให้ ที่เขาจะลดน้ำหนักในเรื่องของความเสี่ยงเงินเฟ้อ
อือฮึ
มันก็อาจจะไม่สามารถจะลดได้โดยทันทีไอ้ตรงนี้ผมว่าก็ ไอ้เนี่ยการที่ท่านนายกยังจะเดินหน้าในเรื่องของเงินดิจิทัลมันก็จะ ท่านอาจจะต้องเรียกว่าเลือกอันใดหนึ่ง
อื
เงินดิจิทัล
ม
กระตุ้นเศรษฐกิจนะฮะแนวตามแนวของรัฐบาลก็ว่าไป
อืม ฮะ
แต่ว่า ถ้าหากว่ามีเงินดิจิทัลเนี่ยเราจะไปหวังให้แบงก์ชาติเขามีการผ่อนคลายนโยบายการเงินเนี่ยก็ไม่แน่อาจจะไม่เกิด
ครับครับโอ้อาจารย์ครับอาจารย์มองเมื่อสักครู่เกริ่นว่าเศรษฐกิจโลกชะลอตัวถ้าในเมืองไทยเนี่ยในแง่ของเศรษฐกิจ รวมๆเนี่ยอาจารย์มองว่ามีตรงไหนที่น่ากังวลในปีนี้อีกไหมครับอาจารย์ครับ
ในเมืองไทยเนี่ยขณะนี้เนี่ยมันมีปัญหาในเรื่องหนี้นะฮะทุกระดับเลย
อืมฮะ
ระดับหนี้ครัวเรือนก็มีสัดส่วนสูง
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็บอกว่าเวลานี้ก็มีบางครอบครัวนี่เดือดร้อนมากถึงขนาดไป กู้หนี้นอกระบบ
เงินนอกระบบ อาครับ
แล้วก็ขณะเดียวกันนั้นเนี่ยนะฮะ พวกบริษัทขนาดเล็กเนี่ย SME เนี่ยก็มีหลายรายที่ มีปัญหาไม่สามารถผ่อนชำระกับทางแบงก์ได้นะ
ครับ
เข้าลักษณะเป็น NPL
อืม
แล้วล่าสุดมันก็มีปัญหาลามไปนะในเรื่องของ บริษัทขนาดยักษ์นะที่เขามีการออกหุ้นกู้เนี่ยก็ปรากฏว่ามีข่าวว่าบางรายก็มีปัญหาในเรื่องของไอ้
ฮะ
cash flow
ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยไอ้ปัญหาตรงนี้นะฮะ สภาพ ปัญหาแล้วก็การแก้เนี่ย เราต้องยอมรับว่าไอ้การแก้ปัญหาตรงนี้เนี่ยถ้าดอกเบี้ยมันอยู่ในระดับที่ต่ำมันก็จะแก้ง่ายกว่าดอกเบี้ยอยู่ในระดับที่สูงนะครับ
ฮะอืมฮึๆๆโอ้มันก็พันกันไปหมดใช่ไหมฮะอาจารย์ทีนี้มาถึงหัวเรื่องหลักที่เราตั้งไว้คือเรื่องพลังงานมันก็ต่อเชื่อมไปกับเรื่องนี้เช่นเดียวกันเพราะว่าเป็นเรื่องใหญ่ของประเทศชาติทุกประเทศทีนี้ก่อนจะไปถึงพลังงานตรงๆอาจารย์ครับกาซากับทะเลแดงอาจารย์ธีรชัยก็เขียนใน Facebook ในออนไลน์ของอาจารย์เองเนี่ยถึงทะเลแดงเอาไว้หลายส่วน คือเรื่องของการผ่านเรืออย่างที่เราทราบติดตามกันมาตลอดมันก็จะมีผลกับราคาสินค้าและก็พลังงานไปด้วยอาจารย์มองภาพรวมก่อนที่จะมาถึงเมืองไทยยังไงบ้างที่ทะเลแดงครับอาจารย์ครับ
ทะเลแดงเนี่ยมันเป็นการสงครามแนวใหม่ซึ่งไม่เคยเกิดมาก่อน
ฮ่อ
ว่าเขาสามารถใช้โดรนเนี่ยนะฮะ
ครับ
เป็นโดรนแบบกามิกาเซ่
อ่า
คือบินไปแล้วเราไปชนก็เกิดระเบิดนะฮะ
ครับ
แล้วก็ไอ้เนี่ยราคาไม่กี่พันเหรียญไม่กี่พันดอลลาร์เนี่ย
ฮะ
ปรากฏว่าพอยิงออกมาแล้วเนี่ยนะฮะถ้าหากว่าเรือรบสหรัฐเนี่ยเรือรบตะวันตกเนี่ยต้องการจะสกัดไอ้โดรนพวกนี้ก็ต้องยิงจรวดนี่ออกมา ไอ้จรวดพวกนี้ราคาเนี่ยเกินล้านเหรียญทั้งนั้นเลย
อืมฮะ
มันเป็นการรบที่ไอ้ฝ่ายที่คุมช่องแคบเนี่ย
อืม
มันได้เปรียบเพราะว่ามันไอ้เทคโนโลยีโดรนเนี่ยมันทำให้เปลี่ยนเกม
เออ ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยลักษณะอย่างนี้นะฮะ จะแล้วทาง อะไรเนี่ยมีข่าวเนี่ยก็คือว่าสหรัฐและอังกฤษเนี่ยเขาเตรียมจะเอาเครื่องบินเนี่ยเข้าไปแล้วไปถล่ม ในประเทศเยเมน
ฮูตีอืม
ปัญหาคืออย่างนี้
ครับ
ปัญหาคือซาอุดิเนี่ยนะฮะ เข้าไปถล่มเยเมนเนี่ยมาใน7 ปีก่อนหน้านะ
อืม
ก็ไม่สามารถจะหยุดฮูติได้
ครับ
สองนะฮะ ไอฐานยิงไอจรวดและฐานยิงโดรนเนี่ยมันเล็กนิดเดียว
ฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเคลื่อนที่ได้ไว
อืม
ถ้าหากว่าทาง จะเอาเครื่องบินไปแล้วจะไปหาไอ้ฐานยิงพวกนี้เนี่ยบางทีก็ไม่แน่ใจว่าจะหาได้เจอหรือเปล่านะฮะ
หาไม่เจออืมครับครับ
ฐานยิงโดรนที่เล็กนิดเดียวเองนะฮะ
ฮะ
อยู่บนท้ายรถบรรทุกเนี่ย
ฮะครับ
ย้ายไปย้ายมาได้เลย
ครับ
อันนี้นอกเหนือจากนั้นเนี่ยนะฮะคือพูดง่ายๆว่าถ้าหากว่าจะ ทำให้ฮูติเนี่ยเรียกว่าสะดุดมากหน่อยเนี่ย มันต้องไปทำลายไอ้พวกโครงสร้างพื้นฐาน
ครับ
ระบบโทรศัพท์ระบบอินเทอร์เน็ตระบบไฟฟ้าอะไรเนี่ยนะฮะ
อืม
ในเยเมน ซึ่งถ้าออกตามแนวนี้เนี่ยนะฮะก็ไม่แน่ใจว่าทาง ไอ้ ประเทศตะวันตกเนี่ย จะไปถึงขั้นนั้นหรือเปล่าเพราะมันก็จะคล้ายกับกรณีของอิสราเอลเนี่ย
ฮะ ครับ
ที่ไปลงโทษ กลุ่ม ฮามาสเนี่ย
อืมฮึ
เข้าไปในปาเลสไตน์เนี่ยที่เขาใช้คำว่า collective punishment คือการลงโทษแบบเหมาเข่ง
อา ครับ ครับ
มันก็กลายเป็นไปโดนประชาชนเนี่ยที่ไม่ใช่ พวกนักรบนี่ด้วย
ฮะ
ลักษณะอย่างนี้นะฮะถ้าหากว่าเกิดทางตะวันตกเนี่ยเข้าไปทำลายพวกโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยประชาชนในเยเมน
ครับ
ก็จะเดือดร้อน
ครับ
แล้วก็อย่างว่าไอ้กลุ่มฮูตีนี่มันก็ไม่ใช่กลุ่มที่มันเป็นผู้ที่บริหารประเทศนะฮะมันเป็นกลุ่มกองโจร
อืม ครับ
ที่คุมอยู่แต่เฉพาะฝั่งตะวันตกของทางเยเมน
ฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเองก็ดูแล้วเนี่ยลักษณะของการโต้ตอบของประเทศตะวันตกเนี่ย คงจะแสดงแสนยานุภาพได้
อืม
แต่ว่าไอ้ที่ว่าจะแสดงไปแล้วมันจะไปยุติ ไอ้การใช้โดรนรบกวนเรือพาณิชย์เนี่ยผมเดาว่าอาจจะไม่
อืม
มันก็อาจจะยังทำได้ต่อไป
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะผมว่าไอ้ตรงนี้เนี่ย รัฐบาลไทย ส่วนราชการไทยและรวมทั้งภาคเอกชนเนี่ยควรจะต้องมีการเตรียมวางแผนรองรับเอาไว้นะฮะว่า
อืม
ถ้าหากว่าการ คุมช่องแคบโดยกลุ่มฮูตีนี้ยืดเยื้อเนี่ยนะฮะ
ฮะ
ถ้า เดินเรือมันแพงขึ้น
ครับ
อาจจะลามไปจนถึงกระทบราคาน้ำมันเนี่ยสูงขึ้นเนี่ย
ฮะ ครับ
ราคาก๊าซเนี่ยนะฮะที่จะแพงขึ้นเนี่ย
ครับ ครับ
ตรงนี้เราจะวางแผนกันยังไง
อาครับทีนี้แหละกำลังจะนำเข้าเรื่องเราก็ไปตั้งต้นซะตั้งแต่ที่ทะเลแดงเลยอาจารย์พอพูดถึงว่าอาจารย์บอกว่าต้องตัดระบบสัญญาณต่างๆเรื่องโดรนอาจารย์ผมก็เลยจะถามอาจารย์ว่าอาจารย์ติดตามตลอดเอ๊ะอาจารย์ครับมันมีเครื่องมืออะไรที่ ใช้ตัดสัญญาณโดรนโดยตรงแล้วหรือยังฮะคือหมายถึงว่าคือโดรนเนี่ยจะเอาจรวดขึ้นไปยิงจรวดก็แพงเหลือเกินโดรนก็ราคาถูกและโดรนก็เคลื่อนที่เร็วอย่างอาจารย์ว่าหมายความว่า ไอ้ฐานปล่อยโดรนมันอยู่ในรถบรรทุกอะไรก็ได้มันเล็กนิดเดียวเหมือนเราใช้โดรนถ่ายภาพอย่างเงี้ยฮะแต่เขาใช้โดรนติดจรวดแล้วก็เป็นคามิกาเซ่ลงไปทีนี้มันมีเครื่องมืออะไรที่ใช้ต่อต้านโดยไปตัดสัญญาณโดรนให้มันร่วงลงก่อนก่อนจะถึงที่หมายมันมีหรือยังฮะอาจารย์
ก็คงไม่มีฮะไอ้ที่จะไป้ตัดสัญญาณโดรนเนี่ยระหว่างมันบินเนี่ยนะฮะผ้มเดาว่าไม่มีเพราะว่าโดรนเนี่ยที่ออกไปเนี่ย
โอ โอ ยังไม่เห็นนะฮะอืมอืม
ถ้าหากว่าเป็นโดรนที่มันตั้งโปรแกรมเอาไว้แล้วก็วางพิกัดเอาไว้ว่าให้ไป
ที่นั่นที่นี่
เส้นรุ้งนี้
อืมอืมอืม
เส้นแวงนี้เนี่ยนะฮะ
ครับครับ
มันก็ไปของมันแล้วนะฮะ
อืมอืมอืม
พอออกไปแล้วเนี่ยแล้วก็ลักษณะของการบินของโดรนเนี่ยมันไม่ได้ใช้เครื่องเจ็ตนะ
อืม
มันบินด้วยเครื่องใบพัดเนี่ยนะฮะ
อ๋อ
เขาเรียกเครื่องป๊อกแป๊กมันก็เป็นใบพัดหมุนไปเรื่อยๆเนี่ยนะฮะ
อ่า ฮ่าฮ่าฮ่า
ลักษณะอย่างนี้เนี่ย
ครับ
มันช้าพอที่จะยิงสกัดแต่ว่าถ้าหากว่าจะตัดสัญญาณเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรที่ตัดสัญญาณเพราะออกไปแล้วมันจบแล้วนะฮะ
เป็นสัญญาณเชื่อม อืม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 
แต่ไอตัวที่เขาเล็งเนี่ยขณะนี้คืออย่างนี้ฮะคือ
ฮะ
เขาเดานะฮะว่าไอการที่ฮูติเนี่ยสามารถส่งโดรนเนี่ย
ครับ
แล้วกำหนดพิกัดในการที่จะเข้าไปเรือลำโน้นลำนี้ได้ เขาวิจารณ์กันว่านะฮะว่าอิหร่านเนี่ยมีเรือ
ครับ
เรียกว่าลอยลำอยู่ในทะเลแดง
ครับ
แล้วเป็นคน มีเรดาร์และเป็นคนกำหนดพิกัด
ฮะ
ว่าเรือลำนี้อยู่ตรงนี้นะฮะเส้นรุ้งเท่านี้เส้นแวงเท่านี้อะไรทำนองนี้
ครับ
แล้วแจ้งไปที่ฮูติ
อืม
ทีนี้การแจ้งเนี่ยนะฮะมันก็ต้องแจ้งผ่าน วิทยุหรือไม่ก็แจ้งผ่าน อินเทอร์เน็ตหรือแจ้งอะไรสักอย่าง
อือฮึฮะฮะ
นั่นอ่ะ
การสื่อสาร
ผมเลยเดาว่าไอ้ที่เขาต้องการจะ
อืม ครับ
ทำลายเนี่ยคือ ระบบที่ฮูติเนี่ยจะรับ
ระบบสื่อสาร อืมครับครับ
เช่นสมมติถ้าไม่มีไฟฟ้าเนี่ยนะฮะ
ครับ
ฮูติก็จะรับไอ้ เนี่ยคำสั่ง
อา
หรือรับข้อมูลเนี่ยจากเรือในของอิหร่านในทะเลแดงอาจจะยาก
ครับครับ ฮะ
เขาอาจจะเล็งไปตรงนี้นะฮะ
ครับครับคือถ้าเป็นสมัยก่อนยุคสงครามโลกอย่างที่เราดูในหนังหรืออ่านในหนังสือก็เป็นวิทยุคลื่นสั้นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะอาจารย์ฮะโอ้เดี๋ยวนี้ก็ต้องใช้ระบบอินเทอร์เน็ตใช่ใช่ดังนั้นก็อันนี้มันเป็นส่วนหนึ่งในยุทธปัจจัยทั้งนั้นเลยนะคือหมายถึงว่าเทคโนโลยีรวมถึงเทคโนโลยีดั้งเดิมอะไรก็ตามมาใช้ประสานกันเนี่ยอาจารย์บอกว่าโอ้โดรนบางทีมันใช้แค่ใบพัดเป็นเครื่องยนต์ต๊อกแต๊กอย่างนี้มันก็ไม่รู้จะสกัดยังไงนะอาจารย์ต้องยิงทิ้งโอ้ลำบากเอาละกลับมาฮะอาจารย์คือกลับมาว่า ถ้าพลังงานมันแพงขึ้นจากสภาวะสงครามหรือเดี๋ยวรวมควบไปถึงว่าการที่เขาประชุมกันในเรื่องของพลังงานสะอาดในสมัยใหม่ที่เขาพูดถึงโลกร้อนเนี่ยอาจจะควบไปทั้งคู่เนี่ยประเทศไทยเราเตรียมเรื่องพลังงานไว้ยังไงบ้างอันนี้อาจารย์ธีรชัยมองภาพรวมยังไงบ้างครับ
พลังงานของเราเนี่ยนะฮะ ส่วนที่เป็นไฟฟ้าแล้วก็ส่วนที่เป็นก๊าซเนี่ยมันเราผลิตจากอ่าวไทย
ครับ
แต่บางส่วนนั้นเนี่ยเรามีการนำเข้าก๊าซ LNG
อืม
แล้วเราก็ไอ้ส่วนน้ำมันนั้นเราเข้าเป็นทั้งหมดเลย
ครับ
เก็บทั้งหมดเลยเนี่ยเรานำเข้าจากตะวันออกกลางเลย
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ตรงนี้นะฮะถ้าราคามันขึ้นไม่ว่าจะเป็นราคาก๊าซ LNG หรือราคาน้ำมันดิบเนี่ย ที่มาจากตะวันออกกลางเนี่ย พอเวลาราคามันขึ้นเนี่ยเราก็ต้องยอมรับว่าไอ้ตรงนี้มันจะแพงขึ้นสำหรับเราครับ
ฮะ อืม ครับ แล้วแน่นอนว่าแนวโน้มมันดูว่ามันก็แพงขึ้นแล้วมันก็มักจะมีปัญหาอยู่เรื่อยเราแก้ลำแก้อะไรได้บ้างเพราะว่ามันเป็นปัจจัยที่ทำให้เป็นต้นทุนของทุกอย่างต้นทุนของชีวิตนะครับอาจารย์ครับเราทำอะไรกับมันได้มั่งฮะ
ผมเกรงว่ามัน ถ้าถามว่ามันจะเอาอะไรมาแทนไอ้พลังงานนี้เนี่ยมันคงไม่มี ในระยะสั้นนะฮะ
โอ้ ฮะ
ที่เราจะเอาอะไรมาแทนก็มีแต่เราจะต้องประหยัด
อืม
ผมยังนึกอยู่ในใจว่าการที่รัฐบาลเนี่ยพยายามเรียกว่าช่วยประชาชนเนี่ยโดยการที่จะ ไปลดค่าครองชีพเนี่ยโดยการลดราคาพลังงาน
ครับ
แต่ว่าไม่ได้ลดแบบถาวรนะฮะที่ลดเนี่ยคือควักเนื้อตัวเอง
ฮะ ครับ
ลดไอ้ภาษีอะไรของตัวเองหรือไปเพิ่มหนี้
ฮะ
ให้กับไอ้กองทุน น้ำมันอะไรเนี่ยนะฮะ
ครับ
แทนที่จะไป รื้อโครงสร้างแล้วก็ บีบให้พวกบริษัทผูกขาดน้ำมันเนี่ยเขาต้องคืนกำไรให้ประชาชนบ้างซึ่งมันจะเป็นการแก้แบบถาวร
ฮะ
แก้แบบรัฐบาลแก้อย่างเงี้ยนะมันหนึ่งนอกจากไปสร้างหนี้ให้ประชาชนแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
มันก็ ไม่ ได้กระตุ้นให้เขามีการประหยัด
ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยนะฮะ มือขวาเนี่ยจะไปช่วยในการที่จะตรึงราคามือซ้ายต้องบอกประชาชนบอกถึงเวลาต้องประหยัดแล้ว
อือฮึฮะ
นะ รัฐบาลจะช่วยได้แค่ชั่วคราวนะไม่ใช่จะ เวลาที่พยายามจะแสดงภาพว่ารัฐบาลจะช่วยไปตลอดจะพยายามช่วยให้มากขึ้นจะพยายามช่วยไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับ
จริงๆแล้วผมคิดว่าถ้าจะช่วยแบบนั้นก็คือต้องรื้อโครงสร้างเพื่อจะทำให้ไอ้กำไรในธุรกิจเนี่ยมันเป็นธรรมกับประชาชนมากขึ้นแต่ไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยนะฮะสิ่งที่ต้องพยายาม
อืม
สื่อสารให้กับประชาชนคือถึงเวลาต้องประหยัดวางแผนลดการใช้พลังงาน
ครับ ครับอาจารย์ครับการที่เราจะรื้อหรือก็หรือเจรจาหรือจะบีบบังคับหรือจะจูงใจอะไรก็ตามให้บริษัทเขาคืนกำไรหรือว่าลดกำไรลงอันนี้มันเป็นหน้าที่ของใครฮะอาจารย์หมายถึงว่า กระทรวงพลังงานโดยตรงเลยไหมหรือต้องถึงนายกหรือต้องใครหรือยังไงฮะอาจารย์
เป็นหน้าที่ของกระทรวงพลังงานที่จะนำเสนอ
อือฮึ
แล้วเป็นหน้าที่ของคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติซึ่งท่านนายกจะเป็นประธานนะฮะ
อ่า
ในการที่ จะ ลงมติฟันธงและก็ทุบโต๊ะ
ครับ ห้าครับ ทีนี้ก็ว่าเพนว่าคือได้ยินว่ากระทรวงพลังงานแล้วก็ท่านนายกเองก็ดูเหมือนกับจะมีท่าที support พอสมควรว่าจะปฏิรูปโครงสร้างทั้งหมดทีนี้พอเห็นระหว่างทางก็มีเสียงออกมาว่าแค่ขอดูค่าการตลาดหรือดูต้นทุนทางบริษัทเขาบอกเป็นความลับการค้า อันนี้ทำยังไงได้ครับอาจารย์เคยอยู่ตลาดหลักทรัพย์ด้วยอาจารย์คงตอบได้ <laughs> ทำยังไงครับอาจารย์ครับ
ทีนี้นะฮะแนวทางในการบริหารพลังงานให้มันเป็นธรรมกับประชาชนเนี่ย
ฮะ
ไม่ยากเลยฮะ
อ่าฮะ
คืออย่าลงไปเวลานี้ท่านรัฐมนตรีพลังงานท่านไปตั้งคณะกรรมการขึ้นมาอะไรที่จะเจาะลึกเพื่อจะหาข้อมูลเลยเนี่ย
อ่าอ่า
ผมว่าท่านใจเย็น
ครับ
ยิ่งหาข้อมูลมากท่านก็จะถูกหลอกมากเพราะว่าไอ้คนที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะฮะในกระทรวงพลังงานเนี่ยทั้งข้าราชการปัจจุบันและข้าราชการในอดีตเนี่ย
โอ้ ครับ
เขาได้รับการป้อนข้าวป้อนน้ำเนี่ยนะฮะจากนายทุนพลังงานเนี่ยมาตลอด
แหม ครับผม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะผมว่าท่านต้องตั้งหลักง่ายๆอย่างนี้นะว่าเอาประชาชนเป็นหลัก
ครับ
อันนี้ ผมยกตัวอย่างอย่างเรื่องของไฟฟ้าเนี่ยนะฮะเอาประชาชนเป็นหลักที่ทำยังไง
ครับครับ ครับ ครับ
ประการแรกเลยเนี่ยนะฮะไอ้ที่เปิดประมูลทำไอ้โซลาร์ฟาร์มเนี่ยแล้วก็ปรากฏว่าไอ้บริษัทขนาดใหญ่ยักษ์ใหญ่เนี่ยเป็นคนชนะประมูลผมคิดว่าทุกคนต้องเลิกฮะ
ฮะ
ควรต้องเลิกแล้วเปลี่ยนเนี่ยมาว่าการผลิตโซล่าเนี่ยนะฮะจากนี้ไปเนี่ยเปิดให้ประชาชนเนี่ยเป็นคนทำทั้งคนในเมืองก็ทำ
อืม โอ้โหโอ้ครับ
solar rooftop
ห้า
คนในชนบทเนี่ยนะฮะก็
ครับ
จัดไอ้เนี่ยเงินทุนเนี่ยจากธนาคารของรัฐเนี่ยลงไปเพื่อให้เขาทำโซล่าฟาร์ม
ครับ
แล้วไอ้ที่สำคัญคือเปิดให้เขาทำอย่างนี้เนี่ยนะฮะต้องไปคลือไอ้นี่ฮะไอ้กฎกติกาว่าต้องมาขออนุญาตไอ้3หน่วยงานอะไร ผมว่าเปิดฟรีเลยนะฮะ
อืม
แล้วก็ ไอ้การรับซื้อก็ต้องรับเนี่ยในราคาที่ เขาคือพูดง่ายๆรัฐขายไฟฟ้าให้เขาเท่าไหร่ก็รับซื้อเขาในราคาเท่านั้นไม่ใช่ปัจจุบันรัฐขายเขา4 บาทกว่าแล้วรับซื้อเขา2 บาทกว่าอย่างเงี้ยนะฮะมันไม่ได้เป็นสิ่งจูงใจ
อืม ฮะ ฮะ
อันนี้ทำได้ง่ายมากเลยแล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะฮะไอ้แนวทางเนี่ยในการที่จะทำให้ ไอ้การผลิตไฟฟ้าของประเทศเนี่ยนะฮะ
อืม
มันเป็นธรรมกับประชาชนมากขึ้นก็คือต้องเปลี่ยนว่าคนที่จะผลิตไฟฟ้าเนี่ยเป็นกำลังผลิตหลักเนี่ยให้เป็นการไฟฟ้าฝ่ายผลิตนะ
ห้า
แล้วโรงไฟฟ้าเอกชนเนี่ยนะฮะ
ครับ
ให้เป็นโรงไอ้กำลังผลิตสำรองโดยที่ระหว่างที่รัฐยังไม่ซื้อเนี่ยเราก็เสียเงินให้เขาเนี่ยเป็นค่าความพร้อมจ่ายไม่ต้องไปเสียดาย
ครับ
แต่ว่าวิธีทำให้การไฟฟ้าฝ่ายผลิตเนี่ยเป็นกำลังผลิตหลักนั้นเนี่ย เราต้องปรับสิทธิการใช้ก๊าซในอ่าวไทยที่เป็นก๊าซถูกที่สุดเนี่ยนะฮะ
อือฮึ
ในการผลิตไฟฟ้าเนี่ยต้องให้ก๊าซตรงนี้เป็นสิทธิ์ของกฟผ.ก่อนเอกชนนะ
ครับ
เนี่ยถ้าเป็นแบบนี้นะฮะกฟผ.มันก็ต้นทุนมันก็จะต่ำกว่าเอกชนแล้วก็การผลิตมันก็จะถูกกว่าเอกชนนะฮะ
อืม
แล้วก็คือให้กฟผ.ที่เป็นคนผลิตไฟฟ้าเนี่ยที่ต้นทุนถูกกว่าเอกชนไปจนกระทั่งการผลิตนี้เต็มกำลังไปก่อนหลังจากนั้นแล้วเนี่ยถึงจะค่อยซื้อจากเอกชนเนี่ยโดยเรียงลำดับจากราคาขายต่ำสุดขึ้นไปสูง
ฮะ ครับ
วิธีนี้นะฮะ ไม่นานเนี่ยประชาชนก็จะได้ใช้ ไฟฟ้าราคาที่ถูกลงเนี่ยนะฮะแบบถาวรเนี่ยนะฮะ
ฮะฮะ ครับ
นั่นยังมีเรื่องอื่นอีกไม่ว่าในเรื่องของก๊าซหุงต้มหรือน้ำมันเนี่ยนะฮะแต่ว่าเอาเรื่องไฟฟ้าเนี่ยเป็นเรื่องหลักก่อนเนี่ย
อือฮึ ครับ
ทำได้ไม่ยากเลยครับ
ครับอาจารย์เราพูดเรื่องนี้กันมา ผมว่านานแล้วนะครับหมายถึงว่า concept เหล่านี้มันมีมานานพอสมควรแล้วเทคโนโลยีก็ตอบรับตอบโจทย์เรียกได้ว่าหมดแล้วโซลาร์เซลล์มันก็พัฒนาไปถึงจุดที่มันประกอบเองที่บ้าน DIY ได้ด้วยซ้ำ คือวันนั้นสิ่งที่อาจารย์ธีรชัยพูดเนี่ยมันใกล้ตัวมากเลยแต่ว่ามันติดปัญหาอะไรมันถึงประเทศไทยมันถึงยังไม่เดินไปสู่สิ่งนั้นในขณะที่ตอนนี้ก็ได้ยินเสียงจากรัฐมนตรีพลังงานเข้มข้นทีเดียวว่าจะไปก็ดูเหมือนว่าเอาละถ้าเราจะเริ่มรับนับหนึ่งกับตรงนี้มันคงเห็นแสงสว่างปลายอุโมงค์แต่ที่ผ่านมามันติดอะไรเราจะคือเราพูดย้อนไม่ใช่ว่าจะไปโทษใครแต่ว่าเราจะ learning by doing หรือเราจะดูอดีตเป็นประสบการณ์อะไรก็ตามเราจะได้แก้ปัญหาได้มันติดอะไรฮะอาจารย์
มันติดสิ่งที่ภาษาอังกฤษเขาเรียก political will
โอ้
ภาษาไทยเรียกความ
เจตจำนงการเมือง
มุ่งมั่น ในทางการเมือง
ครับครับ
คือพูดง่ายๆว่าถ้าหากว่า พรรคไหนเนี่ยหรือผู้บริหารประเทศคนไหนเนี่ยนะฮะ
ครับ
ไปถึงนายกรัฐมนตรีเลยเนี่ยถ้ามุ่งมั่นที่จะดูแลนายทุนที่ต้องการจะหวังให้เขามาเป็นคนดูแลพรรคหรือเป็นคนที่ดูแลพรรคอยู่แล้วอย่างเงี้ยนะฮะ
ห้า
ถ้าเป็นแบบนี้นะฮะมันก็ไม่มีทางเนี่ยที่จะไปแก้ทีนี้ท่านรัฐมนตรีพีรพันธ์เนี่ยเข้ามาเนี่ยผมดูแล้วเนี่ยตอนแรกก็ผมก็มีความโอ้โหสบายอกสบายใจเพราะ
ลุ้น
รู้สึกว่าท่านบอกว่าท่านเตรียมจะทำโน่นทำนี่แต่รู้สึกท่านรำมวยมาเนี่ยมันก็หลายเดือนแล้วเนี่ยท่านรำอยู่นั่นนะฮะท่านบอกเดี๋ยวท่านจะต้องศึกษาก่อนเดี๋ยวจะต้องร่างกฎหมายอะไรเนี่ยหลักการที่ผมพูดไปเนี่ยนะฮะไม่ยากเลยแต่ปรากฏว่าท่านก็โน่นเลยไปทำโน่นทำนี่แบบตัดเล็บนะฮะคือแทนที่มันจะผ่าตัดใหญ่นะ
เสียงแข็ง อ่าฮะ ครับ ห้าห้า
ตัดเล็บนะฮะ
ห้า
ปะไออะไรไอยาทายาหม่องอะไร
อ่า
อย่างนี้มันก็เรียกว่าลากไปได้อีกเป็นปีๆ
เออครับอาจารย์แรงเสียดทานมหาศาลเพราะนี่มันคืออนาคตมันคือเงินที่อาจารย์บอกว่าจะดูแลในทุนหรือดูแลประชาชนเป็น political will ทีนี้แน่นอนในทุนหรือว่ากลุ่มทุนเนี่ยเขาก็ไม่อยู่เฉยอาจารย์เขาก็ต้องดึงเอาไว้เหมือนกันเวลาเราไปประชุมหมายถึงว่าโลกไปประชุมเรื่องพลังงานสะอาด กลุ่มค้าน้ำมันเขาก็ต้องดึงเอาไว้อันนี้เหมือนกันถ้าเราจะมุ่งไปสู่ โมเดลที่ทำให้ประชาชนใช้พลังงานประหยัด ราคาถูกลง คนที่เสียประโยชน์เขาก็ต้องมาดึงเอาไว้นี่จะดึงกันอีท่าไหนอาจารย์มีทางออกไหมฮะอาจารย์ครับ
โอ้พลังงานสะอาดนี่ผมคิดว่าไอ้กลุ่ม ไอ้พลังงานฟอสซิลเขาไม่ได้ดึงนะฮะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
เพียงแต่ว่ามันการเดินหน้าขึ้นหน้าเนี่ยมันจริงๆแล้วเนี่ยต้นทุนมันยังแพงกว่าไอ้พลังงานฟอสซิล
อ๋อ อันนี้เป็นตลาด
ไม่สะดวกเท่านะฮะไม่สะดวกเท่าไอ้ตัวพลังงานฟอสซิล
อืม อืมอืมอืม ครับ
นอกจากนี้เนี่ยสมมติว่าเกิดเราจะบอกว่า ประเทศไทยเนี่ยเราปรับไปใช้รถไฟฟ้าแต่ว่ารถที่ใช้น้ำมันเนี่ยผมว่ามันมีอยู่เป็นเปอร์เซ็นต์แบบสูงมากเลย
สูงมากใช่ฮะ
แล้วก็โอกาสที่เขาจะปรับนะฮะที่จะลดลงมาเนี่ยแล้วเปลี่ยนเนี่ยจากรถสันดาปไปเป็นรถไฟฟ้ายังอีกนานเพราะฉะนั้นในส่วนนี้นะฮะ
ฮะ ห้า อืม
ผมเชื่อว่าไอ้คนที่เขาค้าน้ำมันเนี่ยเขาไม่ได้เดือดร้อน
อ่าครับ
ที่ประเทศจะไปไอ้เรื่องของพลังงานสะอาดนะครับ
ครับครับคือมันต้องใช้เวลาเปลี่ยนผ่านทั้งโลกนี่ก็ไม่รู้เท่าไหร่เพราะว่ารถจำนวนมากวิ่งอยู่นี่ก็รถใช้น้ำมันทั้งนั้นถูกไหมอาจารย์เข้าใจได้ทีนี้ในเมืองไทยเองถ้าเราจะเดินให้ไอ้ road map นี้มันเกิดขึ้นได้จริงมันกลายเป็นผลจริง อะไรที่เป็นตัวติดขัดหมายถึงว่าทางกลุ่มทุนเขาขวางอย่างที่อาจารย์หมายถึงเนี่ยแล้วเราจะก้าวข้ามไปได้ยังไงฮะอาจารย์
มันต้องมีคนที่ทำงานใน ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีพลังงาน
ฮ่าฮ่า
ที่มุ่งมั่นจะทำให้เกิดประโยชน์กับประชาชนนะฮะอย่างแท้จริงแล้วก็เริ่มสักทีเนี่ยตรงนี้มันขาดตรงนี้อยู่
ครับ อืม ฮะ นายกที่มาจากรัฐประหารก็มีแล้วนายกที่มาจากเลือกตั้งก็มีอาจารย์เราต้องการนายกที่มาจากไหนเราถึงจะก้าวข้ามตรงนี้ได้ฮะ
ผมเองเนี่ยนึกอยู่ในใจว่ามันอาจจะต้องเหมือนกับว่าทำให้ประชาชนเห็นนะฮะว่าการทำแบบนี้การที่จะทำให้ นายทุนพลังงานต้องมีการคืนกำไรให้กับประชาชนบ้างเนี่ย
อืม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 
อันนี้เป็นเรื่องดี
ฮะ
แล้วพอทำไปแล้วเนี่ยนะฮะก็ประชาชนก็จะให้การสนับสนุนกับพรรคการเมืองนั้นเนี่ย
ครับ ครับ
แล้วก็เขาก็จะมองเห็นเลยว่าโอ้ถ้าอย่างนี้เนี่ยสามารถทำการเมืองได้ไม่ต้องไปอาศัยนายทุนพลังงานอะไรเงี้ยมาหนุนหลัง
อ๋อฮะ
อย่างเงี้ยมันก็จะเดินหน้าแล้วก็เราก็จะคลี่คลายปัญหาต่างๆได้
โอ้ต้องลดการพึ่งพิงนายทุนโอ้โหอาจารย์ครับเราต้องคุยกันอีกพักใหญ่ <laughs> วันนี้กราบขอบพระคุณอาจารย์มากสละเวลาให้ FM 105 อย่างดีเสมอมาครับกราบขอบพระคุณอาจารย์ธีระชัยครับอาจารย์จะมองเห็นปีนี้อาจารย์จะเห็นอะไรเกิดขึ้นในแง่ของพลังงานไหมฮะปีนี้ที่เราจะเห็นเกิดขึ้นจริงๆครับอาจารย์สักนาทีเดียวฮะ
ปีนี้ผมว่าเป็นเรื่องที่อย่างที่ว่าราคาของตลาดโลกเนี่ยมันทำท่าจะน่ากังวลนะฮะ
อือฮึอือฮึ
ขณะเดียวกันเนี่ยผมก็เห็นว่าท่านรัฐมนตรีพลังงานเนี่ยเรียกว่า เอ่ยว่าจะมีการปรับโครงสร้างอะไรต่างๆเราก็ต้องคอยติดตามดูแต่ว่าเท่าที่ผมดูนะฮะ
อืมอืมอืม อืม
ลักษณะของการทำงานของท่านเนี่ยท่านยังอาศัยคนเนี่ยที่ท่านบอกสปอนเซอร์โดยกลุ่มนายทุนเนี่ย
อืม
น่าท่านยังอาศัยคนที่สปอนเซอร์เนี่ยอยู่
อืมอืมอืม อืมเข้าใจครับอาจารย์ดังนั้นก็ political will นะครับกราบขอบพระคุณอาจารย์อย่างสูงครับพบกันครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับ
FM 105 Smile Thailand